เหยียบหน้า
อ่าเม <laughs> สร้างอันอย่างนี้กับคนนี้
เอา
สร้างเหยียบหน้า
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบรถ
เหยียบรถ
เหยียบรถมือนี่
เป็นดีแล้วเห็น
เป็นดีเป็นดี
มาเยี่ยมบ้านเฮา
อ่า
โอ้ยการนะรถ
ครับผม
โอ้โห
อ่า
มันมันนะ
มันมาดีละ โอ้ย พญาเหยียบรถแล้ววันนี้พญาเหยียบรถหมายถึงว่ามีคนมาเยี่ยมมาเยือน เป็นเลิกเป็นชัยดี
พญา
ครับ
พอบ้านพอเมือง
พอบ้านพอเมืองได้ขึ้นรถ
เยี่ยม
มาเปิดแอร์ให้พญาด้วยค่ะ
พญารู้สึกร้อนนะเนี่ย พญาร้อน
เดี๋ยวอันนี้ โอ้วัน
ฟัง
ข้างในกว้างนะ
ครับ
ค่ะ
ใจ
เดี๋ยวเรา วันนี้ทำหน้าที่โชเฟอร์นะครับผม อะไรนะ
พญานั่ง ขวาเลยค่ะ
สารถีสารถี
ไปมันแคบๆอ่ะ
พาเจ้าพญา
ผมจอดอยู่ไปได้อยู่
จะไป
ถ้าตรงนั้นก็ไป
ไปทางไหนเลย
ผมว่าตรงไปเลย
ให้น้องๆนะ
มันแคบมันแคบมันตรงไปเลยตรงไปเลย
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ ให้ความสำคัญกับชุมชนเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
ดูแลซึ่งกันและกัน
ยินดีมาก ๆ เลย
วันศุกร์
วันนี้ไป
เอาแต่บุญเลยสุข
ตั้งแต่เช้านั้นไปร่วมงานพิธี ครบรอบ วัน เขาเรียกวันอะไร
วันคล้ายวันสวรรคต
คล้ายวันสวรรคต
ของรัชกาลที่ 9
อ๋อ
อ๋อ
ครบพอดี
วันที่ 13 ตุลานะ
อืม นี่ เดี๋ยวขวานี่เนาะ
ครับเดี๋ยวขวา
รู้สึกยังไงพี่หมอมีคนขับรถให้นั่ง
ก็ดีนะครับก็อยากมีเพิ่งมี moment นี้แหละ ส่วนมากมีแต่ขับให้ผู้ช่วยขี่
ขับให้ผู้ช่วยใช่ไหม
ขับให้
ให้ผู้ช่วยขี่
ผู้ใหญ่บ้านขับให้ผู้ช่วย
ขับ
ผู้ช่วยใช่ไหม
ผู้ช่วยขับรถไม่เป็น
ขับให้ลูกบ้านนะ
เรากำลังเดินทางนะครับ ไปที่บ้านน้องอีกหนึ่งหลังนะครับ วันนี้ก็ไปสองหลัง
ซ้าย
ซ้ายหรือขวาครับ
ตรงไป
ตรงไป
ตรงไปเลยเนาะ
ครับขึ้นทางแล้วก็ขวา
อืม
ไปถึงแยก เลี้ยวลงซอยบ้านผมนั่นแหละครับ
อืม
ตรงไปเลย
ผู้ใหญ่บอกว่าผ่านขับ
ผ่าน
ดี
มีคนเปิดประตูให้ด้วยนะ
ไม่เปลี่ยน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
มีคนเปิดแหมเปิดประตูไม่เป็นเลยนะพยาเทิด
เดี๋ยวมันจะเสีย
เดี๋ยวครับ
เปิดมาใส่ถุงวะ
ใส่ถุงจะดูดี
ไข่ล่ะไข่
อ๋อไข่ พี่ดีเอาไข่แล้วกัน
ตอนนี้มาอยู่ครอบครัวที่ 4 นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีจ้าโอ้ยคนญาติไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยายเอาไอ้นี่มาให้ลูกยาย
เอาขนมมาให้เอาขนมมาให้
ยายเอาขนมมาให้ยาย
นี่ไง
อันนี้พ่อหนิงพ่อหนิงด้วย
อ๋อ
สวัสดีครับคนเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเอาขนมไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
เออ
เอานมด้วยมีนมให้ด้วยนี่เอาไหมเนี่ย
เอาขนมไหมเออมีขนมด้วย
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
อ่ะ เอาขนมไหม
ไม่ได้จ้า
จ้า
จ้าโอ้ยเอาหมดเลยไหมเอาเลยหมดเลย
ให้หมดเลย
เอาไหม
ให้หมดเลย
เอาหมดเลยโอ้ ว่าเดี๋ยวครับ มีไข่ด้วย นี่ครับ ก็เป็นเหมือนกับว่า เป็นโครงการที่ช่วยดูแล น้องๆนะครับผม ก็จะมาช่วยทุกอาทิตย์ประมาณ ก็จะมาประมาณนี้แหละประมาณ8ครั้งนะครับผมก็ประมาณ2เดือน ประมาณนี้ก็จะมา ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ ประมาณนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ขนมสำหรับเด็กใน1อาทิตย์ก็มี1วันประมาณนี้ นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากพิเศษ <laughs> อ๋อนี่มีนี่ด้วย นี่ยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะน้องๆเอาอีกไหม
วางไว้
โอ้ โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
กะว่าจะฮบแล้วได้เนี่ย
เออ กินเยอะๆเลยเด้อจะได้โตเร็วๆอ่ะเอาอีกไหม เอาโอ้เอาโอ้นานดูหน้ายิ้มแล้วหน้ายิ้มแล้ว อ่านี่ทีเลยโอ้
สวัสดีข้องเลยเดี๋ยว แรกกลัวหน่อย
เหลือ มีเอาอีกไหมเนี่ยเอาอีกไหม
อันนี้ให้ผู้ใหญ่นะ ได้ไหม
<laughs>
ได้
น้องยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
เยอะจังเอาสวัสดีครับเอา
สวัสดีครับเลย
ให้เลยไม่เอาไม่ให้
ชื่อน้องอะไรบ้างเนี่ย
ฟิวจ้ะ
น้องอะไรครับ
น้องฟิวพูดดิ
ชื่ออะไรนะ
ฟิวน้องฟิว น้องฟิวไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อน้องฟิวพูดน้องฟิวดิ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะครับ
น้องฟิว
น้องฟิวอ๋อนั่นน้องอะไรครับ
เดดี้ครับแบบว่า
เบบี้
เดดี้ครับแบบว่าเร็วเอา โอ้ลูก
อยู่กัน3คน
อ๋อไอมีพ่อด้วยค่ะ
อ๋อมีพ่อ
มีไป
มาทุกอาทิตย์ดีไหม
ครับหรอวะครับไม่ใช่ครับหรอวะ
อันนี้จำไว้นะลูกอันนี้ลุงเหน่ง ป้าเมย์เดี๋ยวงวดหน้าอาทิตย์หน้าลุงเหน่งกับป้าเมย์ก็จะมามอบให้อีก
ครับหรอวะพอแล้วครับหรอวะพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พออีก
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็หมด
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพอกินหมดแล้วก็หิวอีก
ขอบคุณนะคะ
ครับไป ครับผม
เอา กันมาบอก
มีเบอร์อีก
สิ แต่ละวันละวันละพ่อไปรับจ้างได้ก็ประมาณ200
รับจ้างรายวันไป
ทำงานรายวัน
จ้างก็ไป เขียงงามเนาะ
ครับ
เขียงงาม
ครับถึงที่แล้ว
ครับถึงที่ใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณพี่มามากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้จะมาพูดด้วยเหรอฮะ
ดูว่า FC
จะมาพูดทั้ง3ตัวเลยเหรอ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday
The Story นะครับผม ก็
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วหลังจากที่ไปหาครอบครัวเด็กๆที่ขาดแคลนนะคะครอบครัวที่2กับครอบครัวที่3ค่ะวันนี้
เป็นไงบ้างไปเรา ได้เล่าให้ ผู้ที่ร่วมสนับสนุนฟังบ้างไหมคุณแม่
ผู้ร่วมสนับสนุนกับเมย์กับพี่หนึ่งนะคะจะมีแม่เมย์แล้วก็น้องสาวเมย์นะคะที่อยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะซึ่งก็ตอนที่เมื่อวานไปหาครอบครัวที่หนึ่งนะคะ ก็ได้เล่าให้แม่ฟังเนาะ แม่ก็บอกว่า รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเขาบอกว่าเขาก็บุญไปด้วยในนะอะไรอย่างเงี้ยคือโดยปกติที่ฟินแลนด์ใช่ไหมคะ ชีวิตจะเรียบๆง่ายๆอยู่กับธรรมชาติไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าประเทศเขาดูแลคนได้ดีเนาะก็เลยแบบว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตมาก
แล้วก็ดูแลเรื่องหนึ่งดีมากดูแลเรื่องภาษี
ใช่เสียภาษีเยอะแต่ก็ได้
มีสวัสดิการเยอะ
ที่ดีอยู่
ครับผม
ก็ ที่ฟินแลนด์เนาะก็จะไม่ค่อยได้มีเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า
ทำแบบนี้
ครอบครัวที่ขาดแคลนเท่าไหร่ แล้วอยู่ที่นู่นเนี่ยคือ เขาก็มีแต่เราใช่ไหมคะที่อยู่ที่ไทยเนาะ ก็จะไม่ได้มีไปร่วมบุญที่ไหนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอเมย์ได้มีโอกาสมาเป็นเขาเรียกว่าลูกบ้านจำปาดง แล้วก็ มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ก็คือแม่ก็รู้สึกดีมากผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาก็รู้สึก อยากจะ
รู้สึกอิ่มบุญไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อิ่มบุญไปด้วยอย่างพี่ก็รู้สึกนะคือตอนที่ไปเจอแล้วก็ได้มอบของให้อย่างเมื่อวานแล้วก็วันเนี้ย เราก็ รู้สึกว่ามันเหมือนว่า มันก็อิ่มบุญไปด้วยคำว่าอิ่มบุญเนี่ยรู้สึกว่า มันมีความสบายใจอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมา ในร่างกายของเราเนี่ยความสบายใจสบายเนื้อสบายตัวอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าก็สัมผัสได้อย่างน้อยก็ เรามีความสุขที่น้องเขาได้หยิบไปแล้วก็เขาก็ได้กินตอนนั้นก็แค่นั้นก็พอแล้วจบ เห็นน้องเมื่อวานนี่ในคลิปนะครับน้องเขาหยิบไปแล้วก็เขาได้ดื่มเนาะได้ดื่มนมได้ดื่มอะไรเนี้ยแค่นั้นผมก็โอเคแล้วแหละพอละ ไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นต่อ
ค่ะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีส่งไปให้ครอบครัวดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาปลื้มใจมาก
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่ หลายคนก็คอมเมนต์มาแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เราทำด้วย
ค่ะ
ก็ ร่วมเขาเรียกว่าอนุโมทนาด้วยได้ไหมน่าจะได้เนาะ นะครับผมก็ต้องขอบคุณ
ขอให้ ทุกท่าน เขาเรียกว่าไงนะมีส่วนกับบุญนี้ทางออนไลน์ด้วยนะคะทุกท่านเลย
ที่ดูมาแล้วก็รู้สึกยิ้ม เวลาที่ FC ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขตรงนั้นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งที่เราได้ทำให้ FC ได้เห็น
ค่ะเป็นสิ่งเล็กๆนะคะไม่ใช่โครงการใหญ่อะไรแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่า
เป็นโครงการเล็กๆ
ใช่
อย่างวันนี้เนี่ยที่ไปเจอผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยที่บ้านพี่มา คือ ท่านทั้งสองเนี่ยคือไปงานมาก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ไปพอดีไปคุยธุระกันที่นั่น เราก็เลยไปเจอพอดี
ไม่แต่จริงๆอ่ะ ผู้ใหญ่บ้านนะอยากจะไปด้วยอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่แต่ด้วยความที่ เมย์ก็เกรงใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะมันไม่ใช่โครงการที่ใหญ่อะไรมากก็เกรงใจเวลาของผู้ใหญ่บ้านด้วยแต่ว่าเหมือนพี่มาก็จะบอกตลอดว่าผู้ใหญ่บ้านอยากมานะอะไรเงี้ยคือถ้าเวลาตรงกับเราอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าได้เลิกเขาเรียกว่าได้รับรู้ทั้งสองหมู่บ้านแล้ว เนาะ
ใช่ใช่
โอเคเป็นทางการสำหรับโครงการนี้นะผม มี FC บอกว่า จริงๆแล้วอยากให้เราเนี่ยคือทำแบบว่ากระจายตรงนี้ไปที่นึงแล้วก็ไปมอบอีกบ้านหลังนึงอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆอาจจะจุดละวันอะไรเงี้ยคือ ผมคิดว่า อยากจะให้แบบว่ามอบเป็นที่เดียวแล้วก็ให้รู้จัก มักคุ้นกับเด็ก ไปหน่อยอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นซะมากกว่า
ใช่คือ ในการมอบ แบบที่แบบกระจายกระจายอะคือดีนะคือได้หลายหลายบ้านแต่ก็คืออยากเมย์กับพี่เหน่งอะอยากจะลองทำแบบนี้ดูก่อนเนาะค่ะแล้วก็แม่กับน้องสาวเนี่ยก็อยากที่จะลองทำแบบนี้ดูด้วย
เห็นดีเห็นชอบ
ค่ะ
ก็คือถ้ากระจายก็คือมันก็เหมือนแบบที่เคยทำมา
ใช่
ที่เราเคยไปทำที่อื่นด้วยก็คือให้แบบกระจายแต่นี่คือดูแลน้องเขา แบบว่า ประมาณ2 เดือน
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มบุญ อิ่ม
ใช่
กุศลไปด้วยกันวันนี้ถึงแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ ร่วมไปด้วยกันนะครับผม บ๊ายบาย